สวัสดีครับผมอยู่กับผมมิชชั่นเคอร์ใน Idin Channel นะครับผมและกลับมาอยู่กับในเกม Minecraft Bad rock นะครับผมและวันนี้นะครับผม เราจะมาทำการ ขุดหาแร่นะครับผม และซึ่ง วันนี้ แป๊บนึงเดี๋ยวเราขอเก็บของก่อนครับ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาขุดตรงนี้เลยดีไหมวะ เออนี่ไป แป๊บนึงนะผมได้เผากระจกเอาไว้ในเมื่อคลิปที่แล้วได้อยู่2บล็อก เอามาทำไมเนี่ย2บล็อก เพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จแล้วก็มาถ่ายคลิปเลย เดี๋ยวเราจะ ลืมเลยว่าเราต้องทำไง เดี๋ยวเราวาร์ปเก็บของนะครับโอเคครับเราได้ทำการเก็บของกันเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะขุดทางนี้เลยก็แล้วกัน เพราะว่าบ้านผมนั้นยังไม่สำเร็จพอดี เราจะต้องมีการต่อเติมบ้านเราด้วย เดี๋ยวผมจะทำให้มันลึกๆกว้างๆหน่อย ได้แล้ว ทำให้มันกว้างๆเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเราเสียหลอดอาหารมากเกินไปเลือดเราก็จะค่อยๆลดด้วยไม่ใช่ เลือดเราสมมตินะถ้าผมแบบผมโดนซอมบี้ตีอย่างเงี้ยแล้วผมแบบไม่หลอดอาหารผมไม่เต็มอ่ะมันก็เพิ่มเลือดมันก็จะไม่เพิ่มเลยนะ มีทอชไหมทอช เราจะขุดลงไปเลยนะครับผม ขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไป ขุดลงไปเลยขุดลงไป โอ้ยังมีแก เผื่อเราอาจจะเจอเหล็กก็ได้ ผมเป็นคนที่ชอบ ขุดแบบขุดอย่างเงี้ยเนี่ยขุดลงมาแบบเนี้ย ผมไม่ชอบลงเหมืองนะ ผมชอบแต่ ขุดลงมาเป็นบันไดแบบเนี้ย ชอบแบบนี้มากเลยนะ แต่ถ้าแบบบางคนเขาก็จะชอบแบบขุด ไปเหมืองใช่ไหมหาเหมืองแล้วเขาก็จะขุดเหมืองที่นั่นแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบขุดแบบนี้มากกว่าขุดในเหมือง โอเคเราจะขุดต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลา วาร์ปครับสิ่งที่ผมเจอนั่นก็คือถ้ำ ผมเพิ่งบอกไปหยกๆเอ๊ะว่าผมไม่ชอบถ้ำผมจะขุดลงไปเรื่อยอุ้ยเอ้ย ผมตาย โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าแล้วตรงนั้นมีลาวา แล้วตรงนั้นมีลาวา ตรงนั้นมีลาวาผมจะทำยังไงดีผมจะทำไงดีครับทุกคน จะทำยังไงดี อ้าว ท่านผู้ชมผมจะทำยังไงดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินไปเก็บของก็ได้แต่ตรงนั้นมีลาวาผมกลัวของผมตกไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บ ตอนนี้กลัวเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นกลางคืนด้วยไง โอ้ยจบกันบัดเนี้ย จบ เมื่อกี้เจอ creeper ตรงนี้ใช่ไหม ของน่าจะไม่ตกนะ โอเคเจอดาบแล้ว เมื่อกี้ creeper มันระเบิดต่อหน้าผมเลยเว้ย ผมได้ยินเสียงอะ เมื่อกี้คือแบบว่า เดี๋ยวอุดก่อน คือเมื่อตะกี้ผมจะอุดไอ้ลาวาแล้วผมได้ยินเสียง creeper มัน แล้วมันก็ระเบิดต่อหน้าผมเลย โอ้พระเจ้าดีที่มันไม่มีของตกหรือเปล่าเช็คก่อน โอเคน่าจะไม่มีนะ ว้าว ถ้ำนี้ดูใหญ่มากเลยนะ อ๋อเนบีน เดี๋ยวต้องเช็คให้มากนะครับผมดีที่ผมเปิดเสียงเกมเอาไว้ที่จริงอ่ะผมจะปิดเสียงเกมเว้ย แล้วตอนนั้นขยับตัวไม่ได้ เดี๋ยวขอพักกับการขุดถ้ำไว้เพียงเท่านี้ก่อน ยังไม่จบนะยังไม่จบ จบเร็วเกินขี้เกียจตัดด้วย คือที่ผมวันนี้เป็นวันพฤหัสนะวันเนี้ยพรุ่งนี้ก็ดีเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ได้เรียนออนไลน์คือผมแบบ ผมขี้เกียจตัดนะบางทีอ่ะบางทีแบบเอ้ยปล่อยไว้สัก เพราะว่าผมมีลงคลิปวันพุธกับวันอาทิตย์เนาะเดี๋ยวผมจะแถลงนะวันพุธเนี่ยผมลง เวลาที่เท่าไหร่วะวันพุธผมลงเวลา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันพุธเนี่ยผมลงเวลา 4 โมงเย็นนะผมเป็นเวลา 4 โมงเย็น ส่วน วันอาทิตย์เนี่ยผมลงเวลา 10 โมงเนาะเพราะว่าเป็นเวลาที่ผมว่างผมก็เลยจะลง ส่วน 4 โมงเนี่ยคือเป็นเวลาที่ผมว่างอยู่แล้ว ถ้าผมวางไว้แบบนี้มัน ติดต่อกันได้ อันนี้เป็นการวางขยะของผม ขยะ นี่ก็สู้กับคนเก่งเหรอ คนเก่งอย่างผมอะ ไม่พลาดอยู่แล้วไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปให้ไกลที่สุด ดาบอยู่ไหนดาบไม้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  เอา creeper ก่อน ไอ้ creeper ระเบิดนะ ผมไม่ตายก็ดีแล้ว ไม่ตายก็บุญแล้วเอ้ยนั่นมันแกะ ให้สมมติว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ให้สมมติว่าไม่มี ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหรือว่าเสียงเกมเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วย แต่ตอนนี้แม่ผมกำลังคุยอยู่นะครับผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ อันนี้ผมจะเก็บของอันนี้เป็นที่เก็บของขยะของผมเนาะ ขยะแล้วก็พวกไม้พวกอะไรอย่างนี้ เนื้อเอา เศษนี้ไม่เอา ขนมปังนี่จำเป็นมาก โอเค ส่วนบล็อกเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเก็บบล็อกแบบไอ้พวกอะไรอะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะลืม เสียงอะไรวะ โอ้ เสียงอะไรวะเมื่อกี้ เสียงอะไรวะ อียะอียะ ขนแกะโอเคขนอ้าวก็ขนแกะก็ผมก็เต็มแล้วผมจะไปฆ่าแกะทำไมไม่เป็นไรครับ เพื่อของกิน จะวางไว้ตรง นี้ แล้วก็เซฟเอาไว้โอเค นี่ฝนตกนะครับหมายถึงฝนตกในเกม โอเค งั้นเดี๋ยวเรา warp กันดีกว่าเรา warp ไปที่ถ้ำใหม่แป๊บหนึ่ง ดีไหมวะไม่เอา ผมหิวผมเพิ่งเห็น อ๋อผมนึกออกแล้วว่าผมจะทำอะไร จะซื้อผมจะไปขุดทรายเยอะๆเลย ไปทำพลั่วก่อน ทำพลั่ว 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 เอาเป็นพลั่วมาเอาเป็นพลั่วหินก็แล้วกัน เป็นพลั่วหินเดี๋ยวเรา warp ไปขุดทรายเลยก็กันนะครับมาขุดทราย
เดี๋ยวเรามาวับ
รู้สึกว่าเกมนี้เกมมันกระตุกมากเลยอะ จะขุดไปผมจะไปขุดให้หมดบ่อเลยนะ นี่มันเป็นน้ำแบบ น้ำ infinity จะขุดไปเรื่อยๆเลย ทำไมเสียงเกมมันดังมากเลย แต่ไม่เป็นไร กลัว creeper มา เดี๋ยวเราจะขุดต่อไปเรื่อยๆเลย ผมจะสร้างเตาเผาขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เอามา2 อันเลย อันนึงเอาไว้3 อันเลยดีมั้ย <laughs> เอ้ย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 เดี๋ยวไม่มีอากาศหายใจไม่ใช่เฮ้ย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  แป๊บนึงนะเดี๋ยว ไปเก็บไฟล์กัน น่าจะได้มาสัก38 39แล้วจะเอาสัก64อัน เพราะว่า อนาคตผมต้องทำบ้านมาอีกรอบหนึ่ง ผมไม่ทำแค่นี้หรอกนะ ทำแค่นี้มัน ขี้เดียจ มันดูแบบไม่ใช่แบบเอาชีวิตรอดเลยไงแค่ชั้นเดียวเอง เออชั้นเดียวไม่เอาเราต้องเอา3ชั้น เราต้องเอา3ชั้นใช่ไหม ใช่เออ คนดูบอกใช่ เมื่อวานนั้นที่ผมได้ลงคลิปไปเมื่อตอนเวลา4 โมงนี่คือยอดวิวนี่ทำดีมากเลยนะก็ขอบคุณและที่เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โอเคเราก็จะขุดต่อไปเรื่อยๆจนกว่า pickaxe ข้างหนึ่งผมจะพังเอาง่ายๆ เอา pickaxe ผมมันขาดไปข้างนึงเลยเออมาเลยมาเลยเอาขุดให้หมดครับขุดให้หมดขุดให้หมดขุดให้หมดโอเค โอ้3 stack เลยเหรอ โอเคพอละ แค่นี้ภูมิใจละ ให้เรื่องนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราจะเป็นที่เจ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ผมพูดจริงไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เอออย่ามองผมผิดนะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย <laughs> เขาก็จะกด dislike ช่อง เป็นเพราะอย่างนี้นี่แหละ ฮัลโหล ไปเดี๋ยวเราก็จะเก็บของ โอเค แล้วก็เดี๋ยวก็เก็บขยะด้วย ไม่อันนี้ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ขยะ นี่น่าจะเป็นของดี เดี๋ยวเราทำเตาเผาเพิ่มก็แล้วกันเอามาสัก3 อัน เยอะเกินไปปะ อุ้ย3 อันโอ้โหทำจริงด้วย ทำจริงด้วยครับ โอ้พี่โคอีกต่างหาก โคไหม มีโคไหม เอาลืม เอาเฮ้ยเอา pickaxe ผมอ่ะ เอา นี่ แป๊บนึงทำ pickaxe ก่อน ผมทำไม่ยากก่อนโอเค ลืม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บตุนเอาไว้อันหนึ่ง วางตรงนี้แล้วกัน โอเค ตุนเอาไว้นี้ คิว <laughs> โควิด โควิด ไอจะเป็นโควิด โอ้ยไม่มีมารยาทเลยเราโอ้ได้กระจกมาแล้ว วางต่อไว้แบบนี้ใช่ไหมโอเค จะวางต่อแบบนี้วางต่อไว้แบบนี้ อ่ะ โอเค โอเค เมื่อกี้แม่ผมพูดแล้วก็ไม่รู้ โอ้ เดี๋ยว ค่อยไปดูโอปาชี <laughs> ผมเป็น FC นะผม โอเค แล้วก็กินขนมปัง โอเคแค่นี้น่าจะพอแล้ว ก็ได้มาอีกผมเป็นคนใจร้อนไง โอเค ได้บ้านมาแล้ว ไม่มีอะไรอีกก็เก็บของไป มาเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปงั้นเดี๋ยวผมจะไปลงเหมืองด้วยกันแล้วกัน ทำไมนี้มันไม่เท่ากัน เราจะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรา วันนี้มันทำไมมันเท่าไม่เท่ากันสีนะ โอเคมา เราจะไปทางไหนดีครับท่านผู้ชม อู้เจอเหล็ก เจอเหล็ก ช่วงเอาชีวิตรอดแรกๆนี่มันก็ต้องอันนี้หน่อยเนาะ อู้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  อู้หาเรื่องให้ตัวเองตาย หาเรื่องให้ตัวเองตายโอ้โอ้โอ้ จบกันเหล็กเรา อู้ เยอะมากเลยอุ้ยเจอโค โคโคโค โค โคโคโค โคตอนนี้ผมจำเป็นมาก อะ โคไปแล้ว นี่ไงโค โค เขาฉันรักนายโค เขาอย่าทิ้งฉันไปเลย โอเค เดี๋ยวขุดต่อไปเลย โอ้ย เบื่อกับไอ้นี่มากเลย ดินเหนียว เหนียวนี่มันมาไงอะ ไม่นะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ โอเค โอเค ไปไปไป ขุดต่อไป ขุดต่อไป ขุดต่อไปเรื่อยๆ ขุดต่อไปเรื่อยๆ ขุดต่อไป อย่าหยุด อย่าหยุดกับการขุด เรามันอย่าหยุดกับการขุด เราต้องขุดต่อไป โอเค โอเค น่าจะพอแล้วนะแค่เนี้ย ทางกลับบ้านผมอยู่ไหน ทางกลับบ้านผม มันขุดลึกขนาดนั้นเลยเหรอ มันแค่ กูหู มีหลุมตรงนี้ด้วย โคตรโหดเลย ทางกลับบ้านผมอยู่นี่ แล้วก็เราก็ไปทางนี้ด้วย อ๋อ มันเป็นเชื่อมต่อ มันเหมือนเนวีนเลยอะ เนวีนแบบที่แคบๆ มันซอมบี้นะ โอ้ย ฉันลงไปได้ ของให้ของฟูก่อน โอ้ เนวีนจริงด้วย มันเป็นเนวีนนะผม แต่เนวีนแบบที่แคบๆ โอ้ ลงมาเพชร โอ้ เราต้องระวังให้มากนะเรื่องแบบนี้ อุ้ย ใจหายเบบ โอ้ ตรงนั้นมีเหล็ก มีเหล็ก อู้ สวัสดี อ๋อ เนวีนแบบใหญ่เลย น่าจะเป็นเนวีนแบบใหญ่เลย น่าจะรีบออกจากถ้ำนี้ก่อนดีกว่า ก่อนที่จะโดนครีปเปอร์ระเบิดตาย งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผม ถ้าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย